Run.
โอเค ก็นี่ฮะสภาพหมายตรงนี้ เป็นคลองหลอดนะครับ แต่วันนี้น้ำมันขึ้นเยอะมาก ตีเนียนๆเลยนะครับ เมื่อกี้ตามสูตร ตีขึ้นชายหญ้าแล้วก็ลากลง ถ้ามีปลาอยู่ตรงนั้นน่ะ เรียบร้อยครับ ไม้เดียว คู่นะครับ นี่ครับ อุ้ย ปลาช่อนก็ ไซส์สวยอยู่นะครับ ประมาณ 4 ขีดนะครับ กัดเป็นเนี่ยครับ อ๊อดจั้มนะครับ ของน้าเป็นหนึ่งครับ ตัวนี้ดูสภาพได้เลยครับ ยับครับ แต่ action ก็ยังออกดีอยู่นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากผลงานไปด้วยครับ อ๊อดจั้มนะครับ สายถี่ตีน้ำดังระวังขาดครับ บ๊อบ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  ซัดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยต่อ อ๊อดจั้ม สุดยอดจริงๆครับผม